ครับชื่อเล่นชื่อเอกครับถ้าถามว่าเสียใจอะไรมากที่สุดก็เรื่องพ่อผมนี่แหละครับตอนแรกก็ แบบรู้สึกเลยว่าเราแบบไม่รู้ใครเป็นนะว่าเกลียดพ่อตัวเองอะ เหมือนแบบจะต่อยเลยอะ แต่ไม่ได้ทำนะครับ
ค่ะ
<laughs> ถ้าทำคงจะเสียใจอย่างนี้ผมกับพ่อจะเป็น จริงๆก็รักกันนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้พูดกันเหมือนกับพูดกันแล้วพูดกันได้ไม่ยาวพูดกัน
เคมีไม่ออก
จะมีปัญหา <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน จนครั้งล่าสุดก่อนพ่อจะเสียก็ คำสุดท้ายที่ได้พูดกับพ่อจริงๆเลย วันนั้น พ่อโอนตังมาให้จำได้เลย5,000แล้วผมก็ พูดเรื่องอะไรไม่รู้ แล้วก็ไม่ได้พูดดีกันผมก็หัวเราะแกแกก็วางสายไปเลย นั่นเป็นสิ่งสุดท้ายที่ได้ ทำด้วยกัน หลังจากนั้นมาประมาณ เกือบ2 เดือนพี่ก็โทรมาประมาณตี 4อะ พี่ที่มาส่งเหรอเอกพ่อ ตายแล้วนะอะไรเงี้ยสิ่งสุดท้ายอยากทำอยาก กอดพ่อมากกว่า เพราะ ทุกคืนจะฝันอยู่บ่อยๆว่าได้กอดพ่ออะไรเงี้ยตอนนี้นะถ้าสมมติว่าวิญญาณมีจริงหรือว่าแบบพ่อสามารถมองเห็นเราได้อะ ผมอยากพิสูจน์ให้เขารู้ว่า ดนตรีอะ มันให้ชีวิตผมได้มันไม่ได้ทำแค่ สนุกไปวันๆได้เงินวันละ100 200อะไรเงี้ยอยากให้เขารู้ว่าเนี่ยนะที่ผมเรียนมาจนจบเนี่ย ที่พ่อบอกว่ามันไม่ใช่อาชีพอะมันก็ เป็นอาชีพได้พิสูจน์ให้เขารู้ว่า